อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่จะมีอะไรดีๆมาให้คุณได้ใช้บ้างไปชมกันครับทั้งจอใหญ่สีสันสวยสดใสแถมลำโพงเสียงดีแค่ถือออกไปใช้งานนะครับผมก็ อย่างเท่อะนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้ามาสู่ช่องแบบพุทธจีบรีวิวบ้านๆแบบพุทธจีบนะครับผมกับช่วง Love Tablet นั่นเองนะครับผมวันนี้ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะที่อาจจะมีเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงรถวิ่งไปวิ่งมานะครับเพราะว่าเราบันทึกภาพวิดีโอนี้ อยู่ริมถนนนั่นเองนะครับผม ก็คิดซะว่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์ประกอบคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับผมอย่าคิดเยอะเนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะก็อาจจะกำลังมองหาแท็บเล็ต เพื่อที่จะมาใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณอยู่นั่นเองนะครับผมก็อาจจะมีหลายๆตัวเลือกหรือว่าอาจจะมีหลายๆท่านที่กำลังมองหาสำหรับวันนี้พี่วุจีบก็มีแท็บเล็ตดีๆหนึ่งตัวนะครับมาเสนอและมาสนองให้กับคุณผู้ชมได้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งรุ่นนั่นเองนะครับนั่นก็คือ BMAX i สิบเอ็ด Power สองพันยี่สิบสี่ อัปเดตเวอร์ชัน Android สิบสี่ เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมสำหรับเวอร์ชันสิบสี่ ของ BMAX i สิบเอ็ด Power จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับผมที่เน้นๆเลยที่พี่ผู้จีบนำตัวนี้นะครับผมซื้อตัวนี้มาด้วยตัวเองเนี่ยก็คือเพราะอยากจะได้ แท็บเล็ตจอใหญ่ๆสักเครื่องหนึ่งที่ราคาไม่แพงมากแล้วก็สามารถมาตัดต่อวิดีโอได้นั่นเองนะครับผมซึ่งอยากได้ที่มันสามารถตัดต่อความละเอียดได้สูงสุดสัก สอง เค ก็ยังดีนะครับผมซึ่งตัวนี้ จะตอบโจทย์พี่วุจิไหมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องราวของดีไซน์ของเจ้าตัว BMAX i สิบเอ็ด Power ตัวนี้กันก่อนนะเขาให้หน้าจอมาถึง สิบเอ็ด นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ให้ความละเอียดเป็นแบบ In-Cell ไอ พี เอส นะฮะความละเอียดอยู่ที่ สอง เค นั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถดูวิดีโอ YouTube ได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ frame rate นะครับผมที่ตอบโจทย์พี่ผู้จีบอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะก็คือเขาให้แรมมาสูงสุดถึง แปด จิกนะครับแล้วก็สามารถบวกเพิ่มเป็นแรมเสริมภายนอกได้อีกเป็น สิบหก จิกกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ความจุภายในเครื่องนะฮะก็คือให้มาสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก จิกนอกจากนั้นนะฮะเขาก็ยังสามารถใส่ micro เอส ดี card นะครับผมเพิ่มได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์นั่นเองนะครับผมดูสิครับว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนเนี่ยได้เข้าไปดูราคาตอนนี้นะฮะราคาก็ได้อัพขึ้นไปแล้วเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะอยู่ที่บางร้านอาจจะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย นะฮะผมแล้วก็ในช่วงที่โปรโมชั่น ที่ Lazada แล้วก็ทาง Shopee นะฮะเขาได้จัดโปรนะครับหกหกเจ็ดเจ็ดช่วงนี้ราคาจะดีมากๆเลยนะครับแค่เราเข้าไปกดโค้ดให้ทันแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้พี่ผู้จีบก็ได้มาในราคาที่พิเศษมากๆจากร้านซักซีดนะครับซึ่ง เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะฮะแล้วก็รับประกันจากซักซีดหนึ่งปีด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณก็จะสบายใจได้เมื่อเครื่องของคุณมีปัญหานะครับผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ภายในเจ็ดวัน และก็มีประกันซ่อมให้อีกหนึ่งปีนะครับผมในกรณีที่เครื่องมีปัญหานั่นเองนะครับผมยกเว้นเครื่องหล่นพื้นตกน้ำนะครับผมจอแตกต่างๆบลาบลานะฮะ ถ้าเกิดคุณซื้อก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมคุณจะได้เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับผมแต่ตัวนี้พี่ผู้จีบได้มานะครับผมเป็นเวอร์ชัน Android สิบสี่ เรียบร้อยอัปเกรดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่า มันมีอะไรให้เรา ได้เล่นบ้างนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานเราหรือเปล่านะฮะ ก็คือเขาให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สอง เค นั่นเองนะครับผมก็คือความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยคูณสองพัน นั่นเองนะครับผม การใช้งานก็จะประมาณอย่างนี้นะครับผมเมนูอันนี้พี่พุทธจีบก็ใช้เป็นนะฮะเป็น launcher ของที่มากับตัวเครื่องเลยนะครับผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการดู YouTube นะฮะการดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับผม Facebook แล้วก็ TikTok อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมมันค่อนข้างโอเคนะครับผมเนื่องจากที่เสียงที่เขาให้มานะครับผมจะเป็นลำโพงแบบคู่นะครับผมซ้ายขวาแบบนี้นะฮะซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะทำเป็นรูหลอกมาอีกสองฝั่งนะครับผมด้านล่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้มีเสียงออกนะฮะมีเสียงออกแค่ด้านบนซ้ายขวาตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวพี่ผู้จีบจะเทสเสียงให้ทุกคนได้ฟังอีกทีหนึ่งตัวเครื่องของเขาเนี่ยนะฮะฝั่งที่เป็น ด้านบน ใช่ไหมอันนี้จะเป็นด้านบนนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยดีไซน์มันจะออกแบบมาให้เป็นแบบแนวนอนเนาะนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แบบแนวตั้งแบบนี้นะฮะด้านบนเนี่ยก็จะมีช่องลำโพงนะครับผมแบบนี้หนึ่งตัวนะครับผมเป็นรูแบบสองฝั่งแต่ว่าดังด้านเดียวนะครับผมแล้วก็ หมุนมาทางด้านซ้ายนะครับผมด้านซ้ายนี่จะเป็นแบบเรียบๆเลยนะครับผมไม่มี ไม่มีฟังก์ชันอะไรนะครับผมส่วนพลิกกลับมานะครับอ้อมอ้อมมาด้านล่างนะครับผมด้านล่างตรงนี้ก็จะมีรูลำโพงอีกหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีรูหลอกอีกหนึ่งนะครับผมมีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จนะครับผมหนึ่งแล้วก็จะมีช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับผมรุ่นนี้รองรับซิมการ์ดนะครับผมสองซิม สี่ จี แอล ที อี หรือว่าคุณจะเลือกใส่หนึ่งซิมกับหนึ่ง micro เอส ดี ก็ได้ซึ่งรองรับความจุได้สูงสุด หนึ่งเทราไบต์นะครับผมที่มีมาให้ในเครื่องแล้วสองร้อยห้าสิบหกก็คิดว่าเพียงพอนะ เพราะว่าพี่วจีบใช้ตัดต่อวิดีโอความละเอียดสูงเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับผมด้านหลังนะฮะด้านหลังนี้นะครับผมด้านหลังนี้เขาก็จะมีเป็น โมดูลกล้องนะฮะโมดูลกล้องตัวนี้เขาก็จะมีเป็นไฟแฟลชนะฮะแล้วก็จะมีกล้องสองตัวเขาจะให้ความละเอียดสูงสุดมาที่สิบหกเมกะพิกเซลนะครับผมก็คือสิบหกล้านนั่นเองนะครับผม แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรเนาะก็จะมีโลโก้อยู่ที่ส่วนกลางของตัวแท็บเล็ตเลยนะฮะดีไซน์ถือว่าค่อนข้างสวยนะ จับถือได้แบบสวยๆแบบเท่ๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีความ ผิวสัมผัสก็จะมีความ ด้านๆนิดนึงนะฮะด้านบนนี้ก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่งเนาะนะครับผมตัดกันซึ่งมัน ดูสวยมากนะครับผมแล้วก็ตัวนี้พี่ผู้จีบก็จะได้มาพร้อมกับเคสแบบนี้นะครับผมเป็นเคส ของ BMAX เลยนะครับผมซึ่งเขาปั๊มตา BMAX ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับซี
ในเรื่องของซี
พี ยู นะครับผมตัวนี้เข้ามาพร้อมกับเอ่อ ซี พี ยู ที่เป็น MediaTek นะครับผม Helio จี เก้าสิบเก้า ซึ่งเหมาะกับการเล่นเกมอย่างมากเลยนะครับผม คะแนนของ AnTuTu Score เขาจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คะแนนนั่นเองนะฮะทุกคนความบางของตัวเครื่องอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเองครับแล้วก็เขาให้ความจุแบตเตอรี่มาสูงสุดถึง แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับผมซึ่งจากที่พี่ผู้จีบลองใช้งานดูแล้วเนี่ยนะฮะก็คิดว่ามันค่อนข้างโอเคนะครับผม พี่ผู้จีบจะนั่งโต๊ะทำงานนะครับผมแล้วก็จะเปิด YouTube ดูไปด้วยตลอดเกือบทั้งวันนะฮะก็น่าจะประมาณเริ่ม แปดโมงนะครับผมแบตเตอรี่ก็จะ ลดไปเหลืออยู่ประมาณ จากหนึ่งร้อยนะฮะลดไปเหลืออยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะประมาณหกโมงเย็นนะฮะก็คือเปิด YouTube ไว้ตลอดทั้งวันเลยนะครับก็ถือว่ามันค่อนข้างอึดอยู่เหมือนกันนะคือเสียบครั้งเดียวแล้วก็ใช้งานยาวๆไปเลยตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็มาเสียบอีกทีหนึ่งก็ประมาณช่วงทุ่มหนึ่งนะครับผมหรือว่าจะถ้ามีเครื่องอื่นสำรองใช้งานเราก็ไม่ได้ใช้ในช่วงเวลานั้นนะครับผมแล้วก็ชาร์จตอนนอนก็ได้แล้วตื่นมาก็เต็มพอดีแล้วก็ใช้งานได้ตลอดทั้งวันนั่นเองครับครับผมซึ่งรองรับคอนเทนต์การดู YouTube ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมเป็นจอแบบ สอง เค นั่นก็คือสามารถดูความละเอียดสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ frame rate เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เขาก็จะใส่เทคโนโลยี InCell นะครับผมก็คือสามารถทำให้การสัมผัสหน้าจอเนี่ย ติดนิ้วได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผมการสัมผัสก็จะลื่นไหลมากๆเลยนะครับผมแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะนะฮะหน้าจอสัมผัสของเขาจะรองรับการสัมผัสได้ทั้งหมด สิบ จุดด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวคราวนี้นะพี่ผู้จีบจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาดูกันว่า อัปเดตเวอร์ชั่น สิบสี่ แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะพี่ผู้จีบก็จะมา test นะการใช้งาน YouTube นะครับผม YouTube นะก็สามารถดูได้ทั้งแบบแนวตั้งนะครับผม ในแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนแบบนี้นะฮะ นะครับผม ก็สามารถหมุน แบบนี้ได้รอบๆเลยนะครับผมการทัชเนี่ยคือแบบลื่นๆเลยนะฮะแบบ ลื่นมากนะครับผมอันนี้คือไม่ได้เปิดแรมเสริมนะอันนี้อันนี้พี่พุจิไม่ได้เปิดแรมเสริมนะฮะก็คือใช้งานแบบ แรมแปดปกติที่เครื่องให้มาเลยนะครับไม่ได้เปิดแรมเสริมใดๆเลยนี่ก็ยังลื่นขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะครับเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผมเดี๋ยวมาเทสจอภาพกันนะฮะสามารถดูความละเอียดสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ frame rate กันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ดูได้ ไม่มีกระตุกอะไรเลยนะครับผมมันแบบโคตรสวยเลยฮะหน้าจอแบบประทับใจพี่ผู้จีบมากเลยนะครับถ้าปกติคุณจะได้ที่ประมาณ หกพัน เกือบ เจ็ดพัน เนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อช่วงโปรคุณก็จะได้ราคาที่ถูกลงมาแล้วแต่ว่าใครกดได้ราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมซึ่งมันคุ้มมากๆนะครับราคาต่ำกว่าหมื่นแต่ได้ฟังก์ชันแบบ อย่างกับราคาหมื่นเลยนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันแบบเต็มๆจอบ้างนะครับสวยมากนะครับหน้าจอแบบสวยมากเลยนะครับตอบโจทย์แบบสุดๆกันไปเลยทีเดียวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่ผู้จีบก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปฟังเสียงกันบ้างนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมแล้วเรามาฟังเสียงพร้อมๆกันพี่ผู้จีบจะใช้ไมค์สองตัวนะครับผม เอาละฮะทีนี้นะครับหลังจากที่เทสเสียงไปแล้วทุกคนมีความรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ผู้จีบได้นะครับผมจะได้รู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ BMAX i สิบเอ็ด Power กันนะครับผมแต่ส่วนตัวพี่ผู้จีบถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวนะครับ
ในส่วนการใช้งานอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่พี่ผู้จีบจะนำเครื่องนี้มาใช้โดยเป็นหลักเลยนะครับผมก็คือการตัดต่อวิดีโอนั่นเองนะครับผมซึ่ง ได้ลองดูแล้วนะฮะในคลิปวิดีโอหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่ามันเป็นแท็บเล็ตที่ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับแต่ว่ามันสามารถ ช่วยพี่ผู้จีบตัดต่อวิดีโอได้แบบ แจ๋วๆเลยนะพี่ผู้จีบจะใช้แอปพลิเคชันของ วี แอล แอล โอ นะฮะหรือว่า Vello นะ ที่ทุกคนหลายๆคนใช้กันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ โทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตที่มัน ถูกๆลงมานะฮะต่ำกว่า ห้าพัน ลงมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หรือว่าอาจจะต่ำกว่าหมื่นลงมาเนี่ยที่พี่ผู้จีบเคยลองดูนะฮะบางทีฟังก์ชันในโฆษณามันบอกว่า ทำได้ค่อนข้างสูงจอความละเอียดสูงนะฮะแต่ว่าพอมาตัดต่อในแอปพลิเคชันของ วี แอล แอล โอ เนี่ย มันกลับเซฟวิดีโอได้เพียงแค่ มันกลับเซฟวิดีโอได้เพียงแค่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นเองนะครับผม นะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วอะไรมันจะตอบโจทย์เราแล้วอะไรเราจะต้องซื้อของราคาเท่าไหร่มันถึงจะสามารถตัดต่อวิดีโอได้ในความละเอียดที่สูงกว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะตัวนี้พี่ผู้จีบก็ได้นำมาทดลองแล้วนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่นะครับ อันนี้นะฮะก็จะเป็นการตัดต่อซึ่งพี่ผู้จีบก็ใส่ layer เข้าไปแบบ จุกๆเลยนะฮะทั้งวิดีโอ พี ไอ พี นะฮะผมแล้วก็ทั้งเสียงทั้งเอฟเฟกต์นะครับลูกเล่นตัวหนังสือฟอนต์ต่างๆนะฮะอัดเข้าไปอัดเข้าไปก็ยังสามารถใช้งานได้แบบลื่นๆกันเลยทีเดียวนะฮะทุกคนมันสามารถยืดได้แล้วก็ย่อได้แบบสุดๆไปเลยนะฮะแล้วก็สามารถปรับอะไรต่างๆได้เนื่องจากที่ความที่มันมีความจอใหญ่เนาะมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างสะดวกในการตัดต่อนะครับผมแล้วก็สามารถใส่ layer เข้าไปแล้วก็ขยับซ้ายขยับขวาขึ้นลงแล้วก็ zoom in zoom out ทุกอย่างได้หมดเลยซึ่งมันลื่นแล้วก็มันสะดวกมากๆเลยทีเดียวนะครับเมนูแล้วก็แถบบาร์ของเขาเนาะพี่วิจิตตั้งเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีปุ่มด้านล่างตรงนี้นะฮะก็คือสามารถ ย้อนหลังนะครับผมแล้วก็ปุ่ม Recent App นะฮะแล้วก็ปุ่ม Home แบบนี้แล้วก็จะมีสามารถเลือกเมนูมาใส่ตรงนี้ได้นะครับผมเพื่อความสะดวกในการใช้งานเราใช้เมนูไหนบ่อยๆนะฮะก็สามารถนะครับ เลือกแล้วก็มาวางตรงนี้ได้เลยแล้วก็ถ้ามันจะมีเมนูที่เราใช้งานล่าสุดนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมการใช้งานโซเชียลนะฮะผมทุกคนที่ใช้งานโซเชียลสังเกตดูนะครับว่าเวลาที่เราใช้ Facebook นะครับปึ้ง เห็นไหมฮะ ทำไมมันไม่สามารถหมุนได้นะครับผมมันไม่สามารถ เนี่ยฮะไม่สามารถใช้งานแบบแนวนอนนะครับผมได้นะครับผม เนี่ยฮะ ซึ่ง ปัญหานี้หลายๆยี่ห้อก็พยายามแก้ไขกันเนาะแต่ว่าพอมาเป็น BMAX i สิบเอ็ด Power ตัวนี้นะฮะทุกคน กลับกลายเป็นว่า ใช้แนวนอนไม่ได้ครับ แต่ผมจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่านอกจาก เขาจะอัพเวอร์ชั่นมาให้แล้วเนาะ BMAX i สิบเอ็ด Power เขาจัดการเรื่องนี้มาให้คุณด้วยการนะครับ ไปที่ปุ่ม Recent App ตัวนี้ปึ้งนะฮะ เห็นตรงนี้ไหมครับผม ไอคอนตรงนี้นะฮะ นอกจากคุณจะแยกหน้าจอเป็นแบบ สองส่วนนะฮะ ได้แบบนี้ปึ้ง ให้เลือกปุ๊บเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็จะแยกเป็นซ้ายขวานะครับ คุณสามารถดู YouTube แล้วก็สามารถเล่น Facebook ในแนวนอนได้แบบนี้ ยืดได้ นะครับ ลูกเล่นที่ผมจะบอกทุกคนนั่นก็คือมันสามารถใช้เป็นแบบหน้าต่างลอยได้นะ เมื่อกี้ผมพาทุกคนไปดูที่ Facebook ใช่ไหม เนี่ย คราวนี้คุณก็แค่มาที่ปุ่ม Recent นะฮะ แล้วก็มาเลือกด้านบนตรงนี้นะฮะ มันจะมีเมนูให้คุณเลือกเป็นแบบแยกสองหน้าจอ แล้วก็เป็นแบบอิสระ คุณก็เลือกอิสระนะฮะ คุณสามารถแบบนี้ได้เลยนะฮะ ขยายได้ด้วยนะครับทุกคน นี่เห็นไหม คุณอยากได้จอเล็กจอใหญ่ ขยายได้นะครับ ผมใช้งานแบบอิสระได้เลยนะ นอกจากนั้นเมื่อกี้พี่วุจิเปิด YouTube เอาไว้นะ ก็สามารถเปิด YouTube ปึ้ง นี่แบบหน้าต่างลอยแบบนี้ก็ได้นะครับผม เป็นยังไงบ้างล่ะ ถูกใจคุณหรือเปล่านะครับ bmax สองพันยี่สิบสี่ เวอร์ชัน Android สิบสี่ นั่นเอง แล้วสามารถดูได้กี่แอปนะฮะ คุณสามารถเปิดหน้าต่างลอยแบบนี้ได้กี่แอปนะฮะ เดี๋ยวพี่ผู้จิบจะพาคุณไปลองทดสอบดูนะ นะครับผม ปึ้ง เดี๋ยวอันนี้เลื่อนมาก่อนเนาะ แล้วก็ปรับขนาดนิดนึงนะ ตอนนี้พี่ผู้จีบเปิด YouTube เปิด Facebook นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ผู้จีบจะไปที่ Play Store นะฮะ กดคลิกปึ้ง มันจะขึ้นมาหน้านี้ก่อนนะทุกคน แล้วก็มากดปุ่ม Recent App ปึ้ง แล้วก็มาเลือก เมนูอิสระ ปึ้ง นี่มันก็จะเด้งมาแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นหน้าที่สามแล้วนะ อ่ะ สงสัยใช่ไหมว่าอีกสองหน้ามันไปไหน มันก็จะซ่อนอยู่ คุณก็แค่กดปึ้งที่เมนู มันก็จะเด้งกลับคืนมานะฮะ คุณก็สามารถใช้ หลายๆจอพร้อมกันแบบนี้ได้นะครับผม แล้วได้อีกไหมนะ ได้อีกไหม อยากรู้ใช่ไหมครับ กดปุ่ม Home ก่อนปึ้ง คุณจะดูเมนูไหนอีกนะฮะ ไปที่อ่ะไหนดูซิว่าสามารถใช้ ไอ จี ได้ไหมนะครับ ผมคลิกไปที่ ไอ จี นะครับผม ไอ จี เขาจะใช้แบบแนวนอนแบบนี้ได้นะครับทุกคน เห็นไหมครับ หน้าจอมันลื่นมาก แล้วก็ถ้าคุณจะใช้แบบหน้าต่างลอยไปที่ปุ่ม Recent นะฮะ กดเหมือนเดิมเลยนะครับผม นี่เห็นไหม ไอ จี ก็ใช้ได้ครับ ซึ่งพี่พุจีบก็ได้ทดสอบดูนะครับผมว่ามันสามารถเปิดหน้าต่างลอยได้สูงสุดกี่หน้าจอนะครับผมซึ่ง พี่พุจีบไม่เคยเปิดมากกว่านั้นเพราะว่าใช้แค่จริงๆใช้แค่สองหน้าจอนี่คือคือเต็มที่แล้วเนาะสำหรับคนหนึ่งคนเนาะคงไม่มีใครใช้มากกว่าสามหน้าจอสี่หน้าจอพร้อมๆกันขนาดนั้นเพราะว่า เออไม่รู้สินะครับความรู้สึกนะครับแต่ว่าเขามีมาให้ก็ถือว่า ตอบโจทย์อีกหนึ่งข้อนะครับผมสำหรับการใช้งาน Multi Window ในส่วนของกล้องนะครับผม BMAX i สิบเอ็ด Power นะฮะเขาให้กล้องด้านหลังมาสูงสุดที่ สิบหก เมกะพิกเซลนะครับผมซึ่งรองรับการถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับผมในส่วนของกล้องด้านหน้านะฮะเขาก็จะให้มาที่ กล้องด้านหน้าของเขาจะอยู่ที่จุดนี้นะครับผมกล้องด้านหน้าของเขาจะให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองซึ่งรองรับการถ่ายภาพแบบ เอช ดี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะว่าเมนูกล้องนะครับผมในพื้นที่ที่อาจจะถ้าเป็นแท็บเล็ตแล้วเนี่ย ผมว่ามันอาจจะไม่ได้ ฮะ แต่ถามว่ามันโอเคไหมก็พอใช้ได้นะ ถือว่าโอเคนะฮะในที่ที่แสงเพียงพอนะทุกคน เดี๋ยวมา test กล้องหน้ากันนะครับผมเดี๋ยวพี่พุจิเปิดเป็นแบบ เอช ดี อาร์ ด้วยเนาะ นะครับผม เอช ดี อาร์ นี่สามารถเปิดได้ทั้งหน้าและก็หลังเลยครับทุกคน อันนี้จะเป็น เดี๋ยวพี่พุจิลองถ่ายภาพกล้องหน้าดูนะฮะ สีสันก็จะประมาณแบบนี้ ปึ้ง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมไม่ได้คมมากเนาะแต่ว่าพอถ่ายได้ครับพอถ่ายได้ถ่ายรู้เรื่องนะฮะถ่ายรู้เรื่องไม่ได้คมชัดมากมายอะไรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูกล้องด้านหลังก็คือ คุณผู้ชมสามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้ทั้งกล้องด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะ เขามี auto focus ให้ด้วยนะทุกคน อันนี้จะเป็นภาพจากกล้องด้านหลังนะครับแล้วส่วน ในพื้นที่ที่แสงเพียงพอนะครับเดี๋ยวพี่ผู้จีบจะเก็บภาพมาให้ทุกคนนะฮะได้ ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ากล้องของ BMAX i สิบเอ็ด Power นะครับผมเขา จะถ่ายได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมจะถ่ายมาเท่าที่สามารถทำได้นะครับผม สิ่งแรกเลยนะฮะที่พี่พุจิบชอบก็คือเรื่องของ ตัวเครื่องนะครับผมดีไซน์ของเขาที่ให้มานะครับผมตัวนี้นะครับผมแล้วก็จอ สอง เค ที่แบบสีสันสดใสสวยอลังการสมราคานะครับผมไม่ไม่ใช่แค่คำว่าสมราคานะคุณผู้ชมพี่พุจิบคิดว่ามันเกินราคาซะด้วยซ้ำนะฮะบางยี่ห้อก็ราคาแพงกว่านี้แต่ว่ายังไม่ได้ให้หน้าจอมาถึงขนาดนี้เลยนะครับผมทั้งจอใหญ่สีสันสวยสดใสแถมลำโพงเสียงดีอีกต่างหากนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็จะได้มากับ เจ้าตัว BMAX Case นะฮะก็พอใส่เคสแล้วเนี่ยก็จะลักษณะประมาณนี้ ซึ่งพี่พุจิว่ามันค่อนข้างสะดวกนะครับผม เนี่ยฮะเขาก็จะมีโลโก้ BMAX นะครับปั๊มมาตรงนี้เลยนะเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะฮะ พอเปิดนะครับผมพอปิดปุ๊บหน้าจอมันก็จะดับนะครับผมพอเปิดปุ๊บหน้าจอมันก็จะเซ็นเซอร์มันก็จะเปิดเปิดหน้าจอให้นะครับซึ่งมีความ สะดวกมากๆเลยนะฮะแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ แปดพัน มิลลิแอมป์ของเขาเนี่ยนะฮะก็ของเขาก็สามารถตั้งใช้งานได้นะครับผมแบบนี้นะครับผม ซึ่งนะฮะ ในหนึ่งวันเนี่ยมันค่อนข้างใช้งานได้แบบยาวนานนะครับถ้ายิ่งถ้าคุณไม่ได้ดูวิดีโอแบบต่อเนื่องหลายๆชั่วโมงนะครับผมแค่ถือออกไปใช้งานนะครับผมก็ อย่างเท่อะนะครับผมมีแท็บเล็ตเครื่องนี้ถือไปนี่ถือว่าอย่างเท่ได้เลยทีเดียวนะครับผมถือไปไม่อายใครแน่นอนครับเพราะว่าวัสดุที่เขาให้มาเนี่ยมันสวยงามมากเลยครับหรูหราเกินราคาจริงๆนะทุกคนแล้วก็นะครับผม แบตเตอรี่ แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราแค่เล่น Facebook นะฮะถ่ายฟีดนะครับผม เปิด YouTube บ้างหรือว่าเล่น ไอ จี บ้างมันน่าจะ อยู่ได้เกินหนึ่งคืนด้วยซ้ำนะฮะตั้งแต่เช้าไปจนถึง น่าจะเที่ยงคืนหรือว่าอาจจะถึงเช้าพรุ่งนี้อีกด้วยซ้ำไปแล้วก็อาจจะใช้ต่อได้ในพรุ่งนี้อีกสักครึ่งวันด้วยซ้ำไปนะทุกคน มันค่อนข้างโอเคนะครับผมหลังจากที่อัปเดตเวอร์ชันสิบสี่ มาแล้วเนี่ยแบตดีขึ้นเยอะเลยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพี่พุจิบจะแนบลิงก์นะครับผมของร้านที่พี่พุจิบได้มานะครับผมซึ่งราคาตอนนี้มันอาจจะด้านหน้าด้านหน้าเว็บเนี่ยมันอาจจะปรับขึ้นไปเป็นปกติแล้วนะครับผมคือถ้าเกิดคุณอยากได้ก็อาจจะต้องรอในช่วงเวลาที่มี flash sale หรือว่าอาจจะเป็นช่วงแปดเดือนแปดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมรีบไปกด โค้ดนะครับผมให้ทันเท่านั้นคุณก็จะได้เครื่องแท็บเล็ตมาแบบคุ้มๆกันเลยทีเดียวนะครับ ผมรู้สึกว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไรบ้างใน เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ Android สิบสี่ สำหรับเจ้า bmax i สิบเอ็ด Power ก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะฮะเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะหรือว่าจะสนับสนุนนะครับผมช่องของเราก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือว่าปุ่มหัวใจนะครับผม เอาละฮะคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตกันอยู่นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์วิดีโอของช่องแบบพุทธจีบด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรีวิวหรือว่าการท่องเที่ยวก็แล้วแต่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ในการทำงานต่อไปอีกนะครับผม Love Tablet รีวิวแบบพุทธจีบนะครับผมกลับมาเจอกันใหม่ได้ในครั้งต่อไปรุ่นหน้าจะเป็นยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรนะครับผมคุ้มค่าแค่ไหนกลับมาเจอกันในครั้งต่อไปครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย มันคุ้มค่าจริงๆนะเนี่ย สุดยอดกันไปเลย ไม่อยากจะเชื่อว่าแท็บเล็ตราคาขนาดนี้แต่ให้ฟังก์ชันเกินหมื่นอีก สุดๆกันไปเลยทีเดียว